สีหน้าโคตรเฉยเมย ออกกำลังกายเหรอ หลังเลิกเรียน วันนี้เรียนสนุกไหม สนุกอ่ะ เออ เรียนเสร็จป๊ะป๊าพามาที่ไหน
เดี๋ยวว่า
โอ้โหเขาเรียกมากินไอติมยี่ห้ออะไรสเวนอะไร
ไม่ใช่
สเวนเซ่นแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำอะไร เอาอะไร
เอาไปจับเบบี้
เย้ แล้วพรุ่งนี้เราไปโรงเรียนเราใส่ชุดอะไรไป
สไปเดอร์แมน
Good boy ไปโรงเรียนนี้สนุกไหม
สนุก
แล้วได้ นอนกลางวันไหม
ได้แล้วกัน
กินข้าวไหม
กิน
กินกับอะไร
กับรู้แน่
หมูแดง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดยอด energy